ปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับภาพยนตร์ที่แฟนหมอลำต่างเฝ้ารอคอยนะคะอย่างเรื่องคายอ้อค่ะภาพยนตร์เรื่องแรกที่บอสโจยมนินนะคะเจ้าของวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุ่มทุนนะคะสร้างขึ้นมาบอกเลยว่าวันปิดกล้องเนี่ยเขาบอกว่าเป็นฉากใหญ่ที่สุดของเรื่องเพราะว่าขนทัพนักแสดงมามากกว่าสามร้อยชีวิต
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
และยังทำเอานางเอกหมอลำสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงกับน้ำตาตกกันเลยทีมข่าวก็ต้องไปสอบถามบอสโจบอสโจก็บอกว่าหลังจากที่ถ่ายทำมานานกว่าสี่เดือนปิดกองลงอย่างราบรื่นเป็นที่เรียบร้อยแต่ที่หลายคนคาใจก็คือถ่ายทำวันสุดท้ายเนี่ยอุ๋งอิ๋งถึงกับร้องไห้หลายคนคาใจว่าเกิดจากเหตุผลอะไร
อืม อืม ค่ะ
ฟังเรื่องนี้จากปากของบอสโจกันเลยค่ะ
ปิดกล้องลงอย่างราบรื่นสวยงามครับกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อครับรู้สึกว่าคิดฮอดกองถ่ายอีกแล้วโอ้โหตอนนี้ผมภาษาอีสานคือซวงแล้วหลังจากที่เรากดดันหลายๆเรื่องกดดันทั้งแบบนักแสดงอะไรยังไงบทบาทมันจะอะไรยังไงแบบไหนแบบไหนแต่ตอนนี้คือคลายล็อกทุกอย่างแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้โอ้โหสุดยอดพี่ใหม่มาเติมอยู่ในฉากอีกนะแบบโอ้โหในเรื่องเนี่ยมันเข้มข้นมาประมาณนี้แล้วแล้วให้ดีกว่าเดิมอีกผมจนโอ้พี่ใหม่คิดได้ยังไงอะหลายคนคาใจอุ๋งอิงร้องไห้เพราะเหตุผลอะไรยังไง แล้วฉากสุดท้ายด้วยแต่ว่านางร้องไห้อยู่หน้าคายอ้ออ่าแค่นั้นแหละ
แสดงว่านางอินมากๆกับการนับถืออ่ะอย่างว่า
มันต้องมีอะไรที่น่าขนลุกก็แล้วกันครับยี่สิบแปดสิงหาคมนี้ครับทั่วโรงภาพยนตร์ผมอยากฝากถึงทุกคนพอถึงวันหนังฉายแล้วออกมาถ้าดีผมขอเลยถ้าดีขอให้พูดต่อถ้าดีขอให้รีวิวถ้าดีขอให้พูดกระจายกระจายต่อถ้าไม่ดีก็บอกผมตามตรงเลย